พร้อมครับ
อ่ะกล้องพร้อมไหม พร้อมนะเริ่ม
เดี๋ยวก่อนอื่นสวัสดีพี่ๆสื่อแล้วก็ขอบคุณก่อนนะคะ ที่แบบมางานของสไปซ์ในครั้งนี้นะคะจากเจ้าหญิงแห่งวงการแฟนมีตติ้งคนที่แบบทำพิธีกรวันนี้ก็มี ซีรีส์เรื่องแรกที่ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง <laughs> แต่ว่าคงจะ ฝากพี่ๆนี่แหละค่ะที่เป็นอีกหนึ่ง หน่วยงานที่จะทำให้แบบ pilot ของสไปซ์มันไปได้ไกลมากขึ้นขอบคุณสื่อมวลชนทุกๆคนนะคะ พลังสื่อของพี่ๆมันสำคัญจริงๆนะคะ ก่อนอื่นแบบขอบคุณมากๆที่ฝนตกก็ยังมากันขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคเราจะเริ่มกันนะคะมาค่ะ
เริ่มครับ
ค่ะ เริ่มจากผู้จัดก่อนเลยค่ะทำไมถึงยกเรื่องนี้มาทำเรื่องแรก
ได้ค่ะ เรื่องนี้นะคะเรียกแด๊ดสิธารค่ะเหตุผลที่เลือกเรื่องนี้มานะคะก็เพราะว่าแบบตอนอ่านอะ แบบรู้สึกชอบมากๆนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันมี background หลังเป็นวัฒนธรรมเป็นเรื่องของ background ของความหนาวหนาวหุบเขาเรารู้สึกว่าอยากจะทำให้มันกลายเป็นภาพ ให้มันกลายเป็นจริง
ครับ
ไรล่ะ
คิดเห็นในใครสปายก็คือหลังจากที่เราได้อ่าน นวนิยายเนาะก็คือ
ค่ะ
เราอยากถ่ายทอดเรื่องราวของตัวละครแล้วก็เรื่องราวของวัฒนธรรมทางภาคเหนือ จังหวัดเชียงรายของเราให้เป็นออกมาเป็นภาพจากตัวหนังสือมาเป็นภาพครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะทำไมสไปถึงเลือกไลน์มาเป็นผู้กำกับ
เหตุผลที่เราเลือกผู้กำกับนะคะที่เอามาแบบ balance นะคะเพราะว่าบาร์เขาสูงมากพี่ๆคงคิดนะคะว่าหล่อมากๆใช่ไหมคะผู้กำกับเราหล่อมากนะคะเหตุผลนี้คือเหตุผลแรกเพื่อน <laughs> เหตุผลแรกค่ะและเหตุผลที่สองก็คือไลฟ์เป็นเพื่อนค่ะตั้งแต่แบบว่า ปีหนึ่งเราได้เห็นกันแล้วก็รู้สึกว่าการที่คุยกับเพื่อนแล้วก็คุยกับคนที่สบายใจสไปตั้งไว้ว่าแบบอยากทำงานกับคนที่สบายใจซึ่งนั่นก็คือไลฟ์แล้วเรารู้สึกว่าเราคุยกันได้ทุกๆเรื่องอะค่ะเราไม่อยากมีปัญหากันในกองหรือว่าไม่อยากแบบในอนาคตมันจะแบบเฮ้ยความคิดเห็นไม่ตรงกันแต่เราเชื่อว่าเวลาไลฟ์มีความคิดเห็นอะไรที่ไม่ตรงกับสไปอะเราจูนกันได้
ครับ
ทำงานกับฉันเป็นไงบ้างจ๊ะ
สนุกดีครับด้วยความเราเป็นเพื่อนเนาะเหมือนว่า มีอะไรเราสามารถแชร์ได้ตรงๆเลยเช่นว่าสไปอยากได้อะไรอะไรอยากได้อะไรเราก็จะมาแชร์หาตรงกลางร่วมกันเพื่อจะได้ทำออกมาให้ดีที่สุด
ค่ะ ผู้กำกับหล่อนะคะฝากไปด้วย
หล่อมาก
หล่อไหม
หล่อมากที่สุด
สุดๆ
หล่อมาก
ที่สุด
นักแสดงก็หล่อครับ
อ๋อ
เลือกผู้กำกับแล้วทำไมเลือกน้องสองคนนี้เป็นผู้นำไปผู้เป็นนักแสดงนำ
อ่า
เนียนละ
เริ่มที่ปูนปั้นก่อนแล้วกันนะคะปูนปั้นเนี่ยก็เป็นเด็กที่เป็นเด็กเป็นศิลปินแล้วกัน5 4 3 2ปูนปั้นเป็นศิลปินคนแรกที่จะไปดูแลแล้วก็เป็นคนที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะพัฒนาให้น้อง ไปได้ไกลมากๆแล้วก็ต่อมาคือเราต้องมาหา partner ที่ดีแล้วคนที่เข้าใจเราก็กลายเป็นฟุกค่ะฟุกคือผ่านด่านมาหลายรอบมากเนาะเราแบบเรา cast กันมาหลายครั้งถูกไหมแล้วรวมถึงแบบว่าสุดท้ายอ่ะตอนที่ฟุกเดินเข้ามาในห้อง
ครับ
cast อ่ะสไปแบบวางแล้วก็ เราเจอศิลาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนได้กลายเป็นฟุก
ค่ะแล้วผู้ฝั่งนี้ล่ะคะ
ฝั่งนี้ทั้งสองคน อันเนี้ยคือบ้านแบบบ้านพี่บ้านน้องมากเมนก่อนเขานอนน้องสกาย แต่ว่าอย่างไลท์อ่ะไม่รู้จักเลยว่านี่คือแบบว่าเป็นแบบพี่น้อง บางคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะแบบว่าหัวหรือเปล่า ไม่นะคะ เพราะไลท์อ่ะไม่รู้จักแต่ไลท์เป็นคนบอกเองว่าเด็กคนนี้เล่นดีถูกไหมเล่าให้ฟังหน่อย
ครับก็สกายน้องสกายเข้ามา cast กับพวกเราในวัน cast เนาะแล้ว ก็มีหลากหลายบทครับที่เราเปิด cast ในวันนั้น ซึ่งหนึ่งในตัวละครแสงล่าเนี่ยก็เป็นน้องสกายได้ลองทำ scene test แล้วอะไรก็แบบคอมเมนต์เลยว่าเออน้องคนนี้แบบติ๊กติ๊กอย่างนี้หน้า
ดีนะ
ดีการ express สีหน้าน้ำเสียงดี แล้วก็หันมากระซิบกับสไปว่า เนี่ยคิดว่าได้แสงล่าแล้ว
อ่าฮะ
แล้วก็เพิ่งมารู้ในวันนั้นเลยว่า
ว่าเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงเป็นบ้านพี่น้อง
ใช่
ส่วนอันนี้นะคะก็จากบ้าน DND นะคะ ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าแบบ เฮ้ย เขามีศักยภาพสูงในการเป็นแบบว่าบอดี้การ์ดนะคะ เป็นจักริดได้ก็คือตอนที่ตบปากรับคำกันไปอ่ะเราก็แบบโหคุยกับผู้ใหญ่หลายรอบมากว่าแบบอยากได้จริงๆ อยากให้น้องบินขึ้นไป เพราะว่าแบบทั้งเรื่องคิวทั้งเรื่องแบบว่า งบประมาณดิฉันก็แบบไปคุยแบบหนูอยากได้หนูอยากได้แปมแบบมาเล่นให้ได้ จนแปมก็มาเล่นขอบคุณแปมนะคะ
ยินดีมากๆครับ ขอบคุณที่ให้โอกาส
ค่ะ
ไปที่นักแสดงก่อน
มา
งั้นให้นักแสดง
ตรงกลางนะ
แนะนำตัวก่อน
โอเค
ค่ะว่าเล่นเป็นอะไรแล้วก็แนะนำ character
โอเคอ่ะปูนป้า
เริ่มเลย ปูนปั้นนะครับผมจิตรบุญรับบทเป็นคุณสายธารครับ
แค่นี้เหรอ
ครับ
โอเคครับ ผมปุ๊กภูสิทธิ์นะครับ ในเรื่องรับบทเป็นศิลา ครับ ใช่ใช่
ค่ะ
สวัสดีครับสกายนะครับ รับบทเป็นแสงล่าครับผม
อุ้ยเก่งมาก
สวัสดีครับแปมนะครับ รับบทเป็นจักริดครับ
ครับผม
ครับ
งั้นถามแต่ละคนเลยค่ะที่เข้ามา cast เรื่องเนี้ยค่ะทำไมถึงได้เข้ามา cast เรื่องนี้อยากให้เล่านิดนึง
อ่ะต้องตอบคนที่มา cast ก่อนแล้วกัน
ได้ คือเหมือนทีแรกโอเคบางใครไหมครับ ขอโทษทีนะ
ไม่บ้างครับได้เลยครับ
ไปยืนข้างคุณปั้น
ได้เลย
โอเคเหมือนทีแรกครับ เรื่องเนี้ยสไปซ์อะเปิด cast ก็คือเรารู้อยู่แล้วว่า มีตัวนางเอกก็ชื่อว่า
นางเอกเลยเหรอ
นายเอกชื่อว่าสายทาน แต่ว่ายังหาคุณศิลาไม่เจอ แล้วเราก็เลยรู้สึกว่า เราเลยไปอ่านนิยายมาก่อนในเมฟแอปพลิเคชันเมฟแล้วกันว่านิยายเป็นยังไงแบบน่าสนใจไหม แล้วพออ่านเข้าจริงผมรู้สึกว่า เอ้ยมันสนุกนะ เอาจริง ๆ คือการเจอกันการเกิดปัญหากันหรือว่าเรื่องต่างๆ ที่แบบ กว่าจะได้พบกันอะไรอย่างเงี้ยมันน่าสนใจมากๆ ก็เลยแบบลอง cast ดู ซึ่งปกติแฟนคลับจะมองว่าผมอะเป็นคนแบบแปลกๆแบบ มันตลกอะไรก็ไม่รู้แปลกๆแต่ว่าผมมีความรู้สึกลึกๆในใจว่า
ว่าเราไม่แปลก
แปลกแหละ แต่ว่าลึกๆมันต้องมีความเท่บ้างนี่วะคนเราอ่ะ เออขอแบบไม่เท่ในชีวิตจริงก็ขอเท่ในซีรีส์ก็ได้ ใช่ก็คือ cast เอาจริงๆผมว่า cast ประมาณสองสามรอบที่จำได้คือแบบ ครั้งแรกก็เคยเจอกันแล้วก็สไปให้อ่านบทประมาณ10
อืม
นาที
อืม
หลังจากนั้นก็เข้าเล่นกัน
ลองเล่นดู
แล้วก็มาเปิดแค่อีกทีหนึ่งก็มาแค่อีกทีหนึ่งแล้วก็เป็นบทประมาณ4-5ซีนเนี่ยแหละครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเป็นคุณปั้นอ่ะเป็นคนเปิดรับมากๆเลยนะแบบต่อให้เป็นนักแสดงหน้าใหม่แต่ว่าการเปิดรับในเรื่องของแบบการแสดงผมว่าดีมากเลยใช่ ก็เลยแบบ ลุ้นนะว่าเขาจะรับเราไหมว่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่สุดท้ายก็โชคดีมากๆที่เขาเลือกผม
โชคดีเช่นกันที่เธอเลือกเรา
ใช่
ไม่ผมว่าทั้งคู่แล้วกันใช่มันอาจจะคล้ายๆกับความหมายของเพลงนี้แหละครับ
นี
อืม
จบหล่อจริงๆ
่
เออ
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นครับพูดเล่นใช่ประมาณนี้ใช่ใช่
เออชงเก่ง นะคะ เออบ้านนี้จะพูดเก่งนะคะเพราะว่าเออมีแม่เป็นพิธีกรนะคะ
ใช่ประมาณนี้ครับ
ว่านี้อ่ะพี่สกายไหม
พี่สกาย
อ่ะ
ครับผม
เก่งมากยัง
ยัง
ยัง
โอเค
ครับก็ส่วนสกายนะครับ ก็อย่างที่พี่สไปร์พูดว่ารู้จักกันบ้างอยู่แล้วนะครับแล้วก็ เห็นว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกของพี่สไปร์นะครับผมแล้วด้วยความที่เรารู้จักกันก็คือรู้ว่างานของพี่สไปร์อะคุณภาพแน่นอนครับก็เลย
อืมขอบคุณค่ะ
อยากครับผมก็เลยอยากเป็นส่วนหนึ่งนะครับผมของซีรีส์เรื่องนี้ก็เลยตัดสินใจมา cast ครับแล้วก็ ต้องขอบคุณพี่สไปร์ที่เลือกมาเล่นนะครับผมแล้วก็ผมเองก็รู้สึกยินดีมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้เช่นกันครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณที่เลือกพี่
ขอบคุณครับ
สุดท้ายครับ
ก็ ต้องบอกตามความจริงเลยว่าตอนแรกอ่ะผมไม่เห็นด้วยผมเพิ่งมาเห็นว่าอุ้ยเขาเปิดรับไปแล้ว ซึ่งส่งไม่ทัน
อืม
แต่ว่าทีเนี้ยเขาก็มีโอกาสเปิดรอบ walk in อีกรอบหนึ่งผมก็เลยเอาละ ต้องมาเรื่องนี้แบบน่าสนใจมาก ก็เลยเอาลอง walk in ดูโอ้โหคนเยอะมากคนมา cast เยอะมากๆครับ
คนเยอะมาก
การหาศิลาอย่างเงี้ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยกว่าจะเจอคนที่ใช่
เออ
เก่งจริงๆเพื่อนผมครับเพื่อนผม
ซึ่ง <laughs> ซ้อมไว้ก่อนครับซ้อมไว้ก่อน
เออ ดีดี
ก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณพี่สไปร์มากๆครับที่ให้โอกาสขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนักแสดงทุกๆคนนะคะขอบพระคุณค่ะ
ให้ฝากซีรีส์เราหน่อยให้ผู้จัดกับผู้กำกับก่อน
โอเคอ่ะฉันจะกลับตรงกลางพี่ไลตรงกลาง มองทุกกล้องแล้วก็ทุกสื่อจริงๆนะคะก็อย่างที่บอกไปตอนที่ทำพิธีกรอยู่บนเวทีอะค่ะคือสไปทราบว่าณตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราแบบมาในจุดตรงนี้เรามาในเวลาตรงนี้เรามาได้ทันไหมเรามาได้พร้อมหรือเปล่าที่ทุกๆคนจะเปิดรับพวกเราไปอยู่ในหัวใจเพราะสไปเชื่อว่าในหัวใจของแฟนๆทุกๆคนอะค่ะคงจะมีหลายๆเรื่องหลายๆอย่างแล้วก็หลายๆความชอบซึ่งไม่ผิดเลยนะคะที่เราจะชอบอะไรหลายๆอย่างแต่เราอยากจะแบบขอพื้นที่เล็กๆจริงๆค่ะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้คู่นี้แล้วก็ความตั้งใจของสไปซ์แล้วก็ไลท์นะคะรวมถึงแบบยังมีอีกหลายๆคนที่อยากจะพูดถึงนะตรงนี้ก็คือแบบว่าเพื่อนของสไปซ์เอยไม่ว่าจะแบบเป็นเบลเอยหรือว่าเป็นเพื่อนทุกๆคนที่อยู่กันมาตรงนี้อยากบอกว่าวันนี้ ขอพื้นที่เล็กๆจริงๆลองให้พวกเขาลองไปนั่งอยู่ในหัวใจพวกคุณลองขอพื้นที่และให้โอกาสเขาโดนรักและเขาจะมอบความรักกลับไปสู่พวกคุณจริงๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะ เป็นไงนางงามปะ
อันนี้ wrap up จบ
wrap up จบอ่ะพี่ไลน์
ให้นักแสดงอ้อนแฟนๆหน่อย teaser ออกไปแล้วให้ช่วย
teaser ออกไปแล้วขอผู้กำกับก่อนละกันผู้กำกับ
ครับก็ พี่สไป wrap up
wrap up
พูดเยอะมากก็ คล้ายๆกันครับก็คือเหมือนโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่เราทุกคนตั้งใจมากๆทั้ง
ค่ะ
ทีมนักแสดงเบื้องหน้าแล้วก็พวกเราทีมเบื้องหลังทุกคนครับก็ทุกคนตั้งใจกับโปรเจกต์นี้มากอยากจะทำให้มันอย่างที่พี่สไปบอกอย่างน้อยขอให้เข้าไปอยู่ในพื้นที่เล็กในใจของทุกคนของแฟนทุกคนก็เพียงพอแล้วเราก็ happy ที่
เพียงพอแล้วจริงๆ
เราจะได้ถ่ายทอดเรื่องราวที่เราอยากถ่ายทอดผ่านซีรีส์ครับขอฝากทุกคนด้วยครับ
ขอฝากด้วยค่ะให้โอกาสพวกเรานะคะ ขออนุญาตเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนละกันสกายเราไปฝั่งนี้
ครับผมตอนนี้ก็ Pilot เรียกแด๊ดสิธารก็ on air เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ฝากทุกคนกดเข้าไปดูแล้วก็ฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ครั
บั
บ
พี่แบงค์ครับ
เย้พี่ปั๊ม
ก็ พวกเราตั้งใจกันมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังทำเต็มที่ที่สุดครับ ขอแค่ทุกคนเข้ามาช่วยกันดูหน่อยนะครับขอบคุณครับ
ก็สำหรับตัว Pilot Series ของพวกเรานะครับยังไงคุณปั้นก็ฝากทุกคนแบบช่วยปั่นวิวแล้วก็ดูกันหลายๆรอบเลยด้วยนะครับผมยังไงก็เหมือนที่พี่ไรบอกพี่สไปบอกไปแหละครับผมว่าแบบฝากพื้นที่เล็กๆในหัวใจด้วยอะไรเงี้ยคุณปั้นก็ตัวไม่ได้ใหญ่มากยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวอีกทีนึงด้วยนะครับ
ตัวเล็กตัวเล็กน่ารักตัวเล็กตัวเล็ก
ด้วยนะอยากปั่นวิวให้คุณปั้นด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ไม่เปลืองพื้นที่ในใจแน่ๆค่ะ
เชิญครับพี่พระเอก
ยากและทุกคนก็พูดกันไปหมด
ปิดจบไงปิดจบปิดจบ
ใช่ยังไงก็ฝาก ซีรีส์เรื่องเรียกแด๊ดสิธารด้วยนะครับคือใน teaser อาจจะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่แบบสั้นๆแต่เอาจริงคือเราตั้งใจจริงๆที่แบบลงพื้นที่ถ่ายจริงๆที่ภาคเหนือจริงๆแบบ ผมว่า2วันเป็นอะไรที่เหนื่อยมากแบบตั้งแต่ตี 5ถึงตี 3อะไรเงี้ยครับพวกเราทุกคนตั้งใจกันมากๆแล้วก็ อยากจะ ขอกำลังใจจากทุกคนแล้วกันครับแบบแฟนคลับทุกๆคนเลยลองเปิดใจดูก็ได้อย่างเงี้ยครับ ชอบไม่ชอบเราไม่ว่ากันแต่ว่าลองเปิดใจสักนิดนึงก่อนยังไงก็ฝากซีรีส์เรื่องเรียกแด๊ดสิธารด้วยนะครับ หรือว่า Pilot ด้วยเรียกแด๊ด Pilot ครับ
เรียกได้ไปเลย
เรียกแดดไพลอตนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับ
สัญญาว่าจะไม่ทรยศทุกๆคนนะคะที่ให้โอกาสพวกเราค่ะขอบคุณค่ะ
จริงๆครับ
ไป อย่างเงี้ย
เอาอย่างเอาเริ่มจากตรงนี้ใช่ปะหนึ่งสองสาม
เล่นอย่างนี้ครับ
ไปเรื่อยๆเลยไปเรื่อยๆวิดีโอยาวๆเลย
โอ้โหคุณปั้น ทุกคนมาผ่าคลอดนะคะขอบคุณทุกคนที่มาคลอดเด็กๆ2คนนี้แล้วก็นักแสดงแล้วก็สไปด้วยนะคะรวมถึงไลฟ์ด้วยนะคะ
เรียบร้อยไหมคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณพี่ๆสื่อมากค่ะ
มากๆเลยนะครับผม
เหลือพี่ฟุกกับ
ขอบคุณครับ
โอเค